คุณหมอครับ แต่ถ้าแถวบ้านผมแต่งตัวแบบนี้เรียกคนจับหมา
อะไรพระเจ้าค่ะ พระองค์ น้ำ กี้ขอผู้คุมออกไปข้างนอกไปซื้อของนะ เขาตัก
เฮ้ยไอ้คนนั่งเครียดเนี่ย
โอ้โห ชุดรัดขนาดนั้นเขาไปเก็บไว้ตรงไหนวะนั่นเนี่ย
มีเก้าอี้ผมไหมครับ
ขอยืมเก้าอี้ตัว
หน้าเวทีหน้าเวทีขอบคุณนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ เหวี่ยงให้เลย
ครับ
อ้าว
มันรัด อยู่ในความสงบเฮ้ย
อะไร
อยู่ในความสงบ
อย่าไปเล่นกับเขานะ
ทำไมพี่
เขาได้นั่งที่เจ้าภาพด้วยนะ
กูได้นั่งที่เจ้าภาพ
เออ
แม่กูปูเสื่ออยู่นู่น
เอามาช้า
อยู่ในคุกอะ
พี่คนนี้เขาไปทำโมดิฟายอะไรมาทำไมมันเป็นเหลี่ยมอย่างนั้นนะ
กระเป๋าเก็บโทรศัพท์
อ๋อ
ของผู้คุมอย่าปากดี
ครับ
อยู่ในคุกเนี่ย หัดรู้ข่าวสารภายนอกบ้างเปล่าพวกมึงอะ
โอ้คิ้วยังใหญ่กว่าของมันอีกนะ
คืออะไรพี่
โทรศัพท์มันน่ะ
พูดชัดเจน อยู่ในคุกเนี่ยดีแล้ว
ทำไม
มึงออกไปอยู่ข้างนอกมันน่ากลัว
มันน่ากลัวยังไง
เดี๋ยวเนี้ยโลกเนี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วมึงเชื่อกู
อะไรมันเปลี่ยนยังไงอะ
น่าเกลียดมากกูจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้าเนี่ย
น่าเกลียดเลย
ก็ก่อนกูจะนั่งรถมาทำงานเนี่ยกูนั่งมาบขสเนี่ย
อ่า
รถเมล์อ่ะกูขึ้นไปกูเห็นเลยผู้หญิงอายุ20เดี๋ยวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
20 21เนี่ยกำลังเป็นสาวเลย
เออ
ควักนมออกมาอย่างนั้นน่ะ
เออ
ผู้หญิงน่ะ
ควักมาไง
ควักออกมาให้ผู้ชายดูดน่าเกลียดเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
แม่งเอ้ยน่าเกลียดน่ากลัว
เออ
แล้วผู้หญิงอายุเท่าไหร่นะ
20 21
และผู้ชายอ่ะ
เกิดได้ 2-3 วันได้มั้ง
นั่นลูก
ดูเนี่ยมันน่าเกลียด
เบล
โอ้ย ครับพี่
เขาตัดผมมาให้อำแท้ๆเลยนั่นน่ะ
ขอบคุณครับ กูนั่งลำบากจริงนะเนี่ย
เอาโทรศัพท์ออกมาก่อนดิ
ครับไม่เป็นไรครับ โอ้ย พี่เขา ครับ โอ้ย
ใส่กางเกงตัวนี้ระวังเป็นนิ่วนะเว้ย
ทำไมวะ
มันจะรัดนะดูว่าได้
ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่สบายใจจริงๆเชียว ขอบคุณครับ
หัวหน้าถ้าเขา
ป้ากินอะไรกินมั่งดิ
เฮ้ย มันเล่นแม่มันเล่นแม่
ก็ถามว่าป้าเขากินอะไรกินได้เยอะ
มันเล่นแม่หัวหน้ามันเล่นแม่นะ
มึงนี่ขี้ฟ้อง
มึงเตะตะกร้อเหรอ
ไม่ได้เตะตะกร้อ
อะไรอ่ะ
กูจัดระเบียบอยู่
มึงก็จับให้มันดีดิ
มึงน่าเกลียดลิเกเลยคนมาดูเยอะแยะมึงมาให้กูจับกี่ได้เลยเล่า
เอ้ามึงก็หันหลังมึงก็ไปจับข้างใน
อะไรนะ
จับข้างในเลย
ทีหลังมึงก็บอกดิ
เอ๊ะ กูให้มึงเข้าไปเกาข้างหลัง
ว้ายเอาใจยากมึงอะ ในโลกนี้น่ากลัวอยู่ในคุกดีแล้วอย่าออกไปข้างนอก
ข้างนอกมันข้างนอกไปไงอีกอะ
น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนอีกอะ
เดี๋ยวนี้นะรู้ป่ะคนใส่ทองเนี่ยไม่เกิดอันตรายแล้วนะ
เอา
เดี๋ยวนี้คนมันรู้มากมันไม่ปล้นแล้วไอ้พวกใส่เส้นสองเส้นสามเส้นไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอ
มันเอาทีนี่เข้าร้านทองเลยแบบเยอะๆเลยอะ
เฮ้ย
จริงโจรปล้นร้านทองอะ
จริงอ่ะ
โอ้โหใส่โม่งดำนุ่มมั่งใส่หมวกกันน็อกมั่งเข้าไปนี่กวาดทองหมดร้านใส่กระเป๋าไม่หนำซ้ำยิงพนักงานตายอีก
โอ้โห
กูเนี่ยเห็นกับตาเลย
เอาแกเห็นแล้วทำไมแกไม่ช่วยอ่ะ
ช่วยทำเหี้ยแล้วกูคนปล้น
แม่งไม่เข้าคุกด้วย
นี่ มึงชอบเปล่ามุกเนี้ย เออมึงชอบมึงก็ยิ้มเด็มึงไม่ยิ้มมามึงไม่ชอบไง
ชอบ
กูเล่นให้พวกมึงขำเนี่ย
บัตรตลกมาขำด้วยกันเองแล้วใครจะขำเราอ่ะ
แล้วกูถามมึงชอบไหมล่ะกูจะได้เล่นต่อ
ชอบ
เออเอาแล้วไอ้นั่นเขาตัวอะไรนะ
ลูกศิษย์มึงไง
ผายเขียนคิ้วเป็นมณีแดงเลย อยู่ในความสงบ
แม่งไม่พูดอะไรเลยหัวหน้า
ออกมานั่งรับตังค์เนี่ยมึงอะ
นั่งหุบๆหน่อยดิ
อ้าวกูคนกว้างขวาง กูจะนั่งยังไงก็ได้กูผู้คุมอะ
แล้วพัดลมมึงออกมา
เป็นไรอ่ะพี่
โทรศัพท์เข้า
โหสแกนนิ้วตีนด้วย
สวัสดีครับ อะไรนะฮะ อ๋อ นายเกียรติศักดิ์ นักโทษใช่ไหมล่ะ อ๋อไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไล่ออกไปแล้ว เข้ามาก็มาแทงเขาตายในคุกเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกเสียสถาบันคุกหมดพอเข้ามาก็มาฆ่าเขาตายผมเลยตัดสินใจไล่ออกไปเลย เดี๋ยวเสียสถาบันคุกผมไม่เอาไว้หรอกคนประเภทเนี้ยออกไปแล้วครับเกียรติศักดิ์อะ ครับครับขอบคุณครับ
เขาไล่นักโทษออกจากเรือนจำเลย มันไปอยู่ที่ไหนวะ
อะไรอ่ะ มาอีกแล้ว สวัสดีครับ อ๋อครับครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างล่ะ ตายเลยเหรอ จริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอาแล้วไม่ไปโดนอะไรอ่ะ ผมจะขับรถมาดูลิเก โอ้ยเวรกรรมเวรกรรมสาธุ
เฮ้ย
เอาไว้ว่าอะไรฮะ วัดพระสร้าง รถน้ำส่งกี่โมงอ่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ4 โมงเย็นนะเออทำใจนะทำใจนะโชคดีนะ
ใครตายอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันคงโทรผิดอ่ะ
แล้วคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย
กูก็คุยแม่งไปก่อนนะมันคุยกับกูอ่ะ ถึงว่าเรียกพี่เหยพี่เหย กูไม่ใช่พี่เหยด้วยมันเรียกกูมั่วซั่ว อ่ะมาไม่มีอะไรแล้วพวกเราคุยกันไอ้บิ๊กก็เสร็จแล้ว
เฮ้ยจะพาเข้าก็เข้าเลย
ไปดิ
พี่ลำพี่ไรเสียเวลา
เอาน้ำมาด้วย
ไอ้พวกลูกชู้ กูนึกว่าแน่ แท้มึงก็แค่ไอ้ลูกชู้เหรอวะไป
อย่านะ
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้กูจับมึงมาสองคนนี่หว่า แล้วหายไปไหนคนหนึ่งเดี๋ยวมึงรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวกูไป
เรื่องเยอะเหลือเกิน
เฮ้ยไอ้ดง
ครับ
นี่มึงติดคุกมากี่ปีแล้วเนี่ย
10
10 กว่าปีเลยเหรอ
10 9 8 7 6 5 โหเดินไปเอาไม้ไกลจัง
โอ้โห
เด็กเอาของกูไปเล่นหมดเลยอ่ะ
มึงนับยังไม่สุดเลย
เอามุกอายุไปเล่นซะแล้ว
มึงก็รับให้มันเสร็จสิกูเพิ่งจะจับมา นี่มึงติดโอ้โห
ผมกูยาวตอนไหนมาวะเฮ้ย
แล้วมานี่นี่แม่ไปเห็น
ครับ
นี่แผล
แผล
มึงไปโดนอะไรมาเนี่ย
โอ้ยผมผ่านร้อนผ่านหนาวตีรันฟันแทงไปทั่วพี่
เฮ้ยและนี่มึงโดนอะไรวะเนี่ย
ฮะ
โดนอะไรอ่ะ
โอ้โหร้อนขนาดนี้ไม่น่าถาม นี่มือมั้งเนี่ย
หวี
หวีเนี่ยแล้ว
แผลไปโดนอะไรมา
โอ้ยเมื่อก่อนนี้ผมทำสงครามอยู่นู่นเวียดนามมาพี่
เฮ้ยนี่มึงเป็นทหารเก่าวะเนี่ย
ใช่ครับ
สงครามเวียดนามเป็นไงวะ
สงครามเวียดนามเนี่ยผมนี่กองร้อยหน้าเลย
มึงเป็นหน่วยลาดตระเวนแนวหน้าเลยเหรอ
หน่วยลาดตระเวนแนวหน้าเลยครับผม
เออแล้วไงอีก
มีลูกทีมนี่ประมาณ50กว่าคนเนี่ยผมนี่ต้องเดินนำหน้าเพื่อจะเช็คว่า
โอ้
แต่ละตารางนิ้วเนี่ยมีระเบิดฝังอยู่หรือเปล่า
นี่หน่วยกล้าตาย
ใช่
เป็นไงทีนี้วันนั้น
วันนั้นก็ไปออกลาดตระเวนประมาณ 11 โมง
11 โมง
ใช่เดินไปในป่ามองซ้ายมองขวาลูกน้องตามหลังอีก50กว่าคน
เออ
สะพายปืน M16
พับ
มือถือมีดสปาร์ต้า
โอ้โห
เดินออกลาดตระเวน
ปึ๊บ
ผมก็สังเกตไปเรื่อยพอเดินไปเดินไปเรื่อยๆเหยียบได้ยินเสียงดังกริ๊ง
เออ เออ ชัดเลย
ผมรู้เลยว่าตาเนี้ยมีสีแน่
อันนั้นไฮโล คนละคลิกอันนี้กิ๊กระเบิด
อันนี้กิ๊กระเบิดเหยียบไปกริ๊กโอ้โห ผมก็บอกให้ลูกน้องถอยไปเลย50 กว่าคนเป็นหัวหน้าหน่วยยังไงก็ต้องตายคนเดียว
โอ้โห คนแรกเลย
ตัดสินใจเลยเชื่อไหม เอาขาขึ้นได้ยินเสียงระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
สะเก็ดระเบิดโดนหน้าแหก
ผมตื่นครับ
คืออะไรอ่ะ
หลับ
ที่มึงเล่ามานี่ความฝันเหรอ
ฝันครับ
แล้วในแผลมึงโดนยังไงอ่ะ
แผลผมเดินอย่างอื่นครับ
แผลมึงโดนอย่างอื่น
แผลผมเดินอย่างอื่นครับ
แล้วให้กูมานั่งฟังเรื่องความฝัน
ใช่ครับ
มึงไงไป
มุกดี
เข้าคุก
ลิเกหลับไปตัวละ
ไปเข้าคุก
ไปไหนล่ะ
เข้าคุกดิ
แล้วนู่นใครอ่ะเนี่ย
เฮ้ยกูจะทักมันดีไหมเนี่ย ทักแล้วของโอ้โหแหมเล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตา
ยิ้มแล้วยิ้ม
นี่พอเถอะเดี๋ยวแม่เขาจะเล่นตีนเรา
จังหวะไม่ดี
เสาให้
ใครชื่อเสาให้
มึงไง
อันนี้หมวดเสาให้เหรอ
เออหมวดเสาให้
นั่นเสาเอ้ยนั่นเสาให้หรือเสาเข็มน่ะ จิ๋วมาก
แหมพังงาดจริงๆ ไว้ต้องแอคแล้ว เอาทำไมจะเบ้กันนะ
ถนัดข้างนี้ มึงไงฟาบาท
ตอนนี้กูไปจับตัวไอ้ลูกชู้มาได้อีกแล้ว
ลูกชู้เหรอ
เออไปนำมันเข้าคุก
เอาไปเข้าคุก
เออแล้วทำไมสีหน้าสีตาไม่ดีเลยเนี่ย
เครียดนะสิ
โหถึงว่าคิ้วตกเลยเครียดแรงหนาเนี่ย
เป็นผู้คุมมากี่ปีแล้ว
โอ้
พัฒนาหน่อยสิ ตั้งแต่สมัยพ่อน่ะ
เออ
จนมาสมัยฝ่าบาท
เป็นรุ่นลูก
แย่เลย
ทำไมอ่ะ
พัฒนามั่งเป็นผู้คุมเบื่อแล้ว ผมต้องไปได้มากกว่านี้
จะไปเป็นอะไรอ่ะเป็นสัสดีไหมล่ะ
ไม่อิ่มเลย
ต่ำไป
เป็นตุลาการเลยให้ตัดสิน
เล็กน้อย
อ่ะพูดสำเร็จราชการเลย
อุ้ยไม่ดีหรอก
แล้วมึงจะเป็นอะไรเนี่ย
นายก ผมไม่ได้ผมไม่ได้
เฮ้ย
ผมไม่ได้
ไอ้นี่ยังตกใจเลย
ผมไม่ได้
ท่านมาแล้วเหรอเนี่ย
ผมว่าแล้วผมไม่ได้ผมเป็นนายกได้
คุณเป็นนายกต้องมีความรู้นะคุณจะเป็นได้เหรอ
ผมมีความรู้ทำไมทุกนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะก็ต้องช่วยกัน
อารมณ์เสียเลยผมว่าเอา
ผมไม่ได้ลมเสียผมไม่ได้ลมเสีย
เอานี่เอา
ผมไม่ได้ลมเสีย
ทำไมแล้ว
ผมเป็นแบบนี้ผมเป็นแบบนี้อย่าพูดมากเดี๋ยวทุ่มเดี๋ยวโพเดียม
เฮ้ยโอ้โหเอาไปตั้งเป็นโพเดียมไม่ได้
ผมลมดีผมลมดีนะช่วยกันดินะเศรษฐกิจไม่ดีทำไมข้าวยากหมากแพงก็รู้ว่าข้าวมันแพงอย่าไปซื้อกิน
อ้าว
ปลูกเอาปลูกเอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือถ้าข้าวแพงท่าน
ปลูกข้าวปลูกข้าว
ปลูกข้าว
ปลูกข้าว
โอ้โห
พอข้าวมันจะเลยงอกงามมาอีกครึ่งหนึ่งคุณเอาไปขายเลยได้ตังค์ด้วยอีกครึ่งหนึ่งคุณเก็บไว้กินได้ทั้งกินได้ทั้งตังค์ดีจะตายหา
โอ้โห
ช่วยกันดิ
เรื่องข้าวดีแล้วถ้าสมมติผักแพงล่ะครับท่าน
อย่างโง่ดิอย่างโง่ดิอย่างโง่
ไม่ได้ผมถามเฉยๆ
ไม่ได้ถ้าผักแพงก็ปลูกผักกินดิ ปลูกผักกินเลยอีกครึ่งหนึ่งก็เนี่ยปลูกว่าพอมันขึ้นมาปุ๊บอีกครึ่งหนึ่งเอาไปขายอีกครึ่งหนึ่งคุณเก็บไว้กินได้ทั้งตังค์ได้ทั้งกินทำไมดีจะตาย
แล้วตอนนี้ถ้าน้ำมันแพงครับท่าน
อย่างโง่เนี่ยน้ำมันแพงฮะน้ำมันแพงคุณปลูกน้ำมันเลย
ครับ
ปลูกน้ำมันนะพอน้ำมันมันงอกขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งส่งขายครึ่งหนึ่งเอาไปกินสบายเลย
เฮ้ย ใครเขากินน้ำมันกันล่ะ
อันนี้มาเลย
ท่านเป็นนายกเนี่ยท่านต้องเป็นผู้นำท่านต้องพัฒนาเศรษฐกิจได้นะ
ขุดบ่อเจ้าเสาให้นาๆผมมาที่ผมอยากจะบอก
เขาทำไร่ทำนากันตอนนี้แต่ข้าวมันราคาถูก
เลิกทำด้วยขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาบู
ต้องเลี้ยงปลาบูด้วยเหรอครับ
ปลาบูเช้าเสาให้เลี้ยงปลาบูเชื่อผม
แล้ว
นะปลาบูพอเราเอาปลาบูให้มันโตขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
เราก็เอามาขอดเกล็ดเนื้อส่งออกขายนอกเลยตอนนี้กำลังกินกันเลย
ครับ
นะออกขายนอกไป
แล้ว เกล็ดเอาไปทิ้ง
เกล็ดเอาไปปลูก
ทำไมท่าน
พอปลูกเกล็ดแล้วทีนี้เกล็ดมันจะงอกออกมากลายเป็นต้นมะเขือ ต้นมะเขือ
ครับ
แล้วคุณก็พอต้นมะเขือมันโตมาเนี่ยคุณลอกหนังลอกเนื้อเอาไปขายเลย
ขายนอก
แล้วคุณก็เอาเมล็ดมันมา
มาทำอะไรครับ
เอามาปลูกต่อ
อ๋อทีนี้ก็เป็นต้นมะเขืออีก
เป็นต้นโพเงินโพทอง โพเงินโพทองเลยนี่มันงอกออกมานะเราช่วยกัน
อ้าวแล้วเราก็จะตัดพวงเงินพวงทองไป
ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ห้ามตัด
ทำไมอะครับ
ถ้าคุณตัดแล้วอีเอื้อยมันจะไหว้แม่ที่ไหน
เฮ้ย นี่มันปลาบู่ทองแล้ว
ชอบมุกนี้ชอบอ่ะ
ชอบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นต่อพรุ่งนี้ชอบเก็บไว้ แล้วมันเข้านะ ขอบคุณมากครับ
มาถึงตีแล้วไม่คุยมันด้วย
มันตีกูมึงยังยืนเฉยอยู่ได้
มันเป็นผู้คุมเพื่อน
ใช่
เอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
ผู้คุม ให้เกียรติหน่อย
วับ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 
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนี่กูพระเอกนะ มึงตีหัวกูเนี่ย
ใครพระเอก
กูเนี่ย
อ้าวมึงพระเอกกูพระโท
โหใหญ่กว่าอีก
เดี๋ยวปีหน้าขึ้นเป็นพระตรีพระจัตวาแล้ว
อยู่ถึงปีหน้าเปล่า
มึงชอบเวลามุกเนี่ยมึงชอบป่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เอาไม่ชอบกูไม่เล่นก็ได้มึงจะทำ
ไม่ชอบไม่ชอบมึงแล้วไม่ชอบคิ้วมึงด้วย
เอามึงก็บอกดิมึงก็บอกมึงไม่ชอบก็บอกอย่ามาทำสีหน้ากูอย่างนี้
เฮ้ย
นี่กูไม่ใช่เมียมึงมาตีกูแบบเนี้ย
ใครบอกกูตีเมีย
มึงตี
มึงผิดคนแล้ว
มึงจับได้เมียมึงเนี่ยยามหน้าหมู่บ้านไง ก็ลูกมึงล่าสุดนะออกมามืออยู่เนี่ย ชอบเปล่าชอบพวกนี้เปล่า ชอบพวกนี้เล่นใหม่
ไม่เล่นเขาเลย เพื่อนเล่น
เฮ้ยเฮ้ยผู้คุมใจเย็นเฮ้ยวับวับ วับ วับ
ไอ้นี่เหมือนตัวที่บอกห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายอะ
อยู่ในป้าย
จะเอาไงจะเอาไงพูดมาดีกว่า
ไปเข้าคุกไป
ถ้ากูไม่เข้าอ่ะ กูไม่อยากเข้า
กูจะให้มึงเข้าไง
เฮ้ย เกิดมาไม่เคยมีใครมาคับกูได้
เฮ้ยนี่กูไม่เคยพูดกับใครเกิน3 คำเลยนะ
ก็กูก็ไม่พูดมึงไง
แล้วผู้คุมกูโหดด้วยเดี๋ยวคอยดูนะโหดแน่
แกไม่มีสิทธิ์พูดกับฉันอย่างนี้
กูไม่ไป
ไปเข้าคุก
ไม่ไป
กูบอกให้มึงไปเข้าคุก
ร่างไหนเข้ามึงเนี่ย กูไม่ไป
กูไม่เคยพูดกับใครเกินสามคำ
กูไม่ไป
จะไปไม่ไป
กูไม่ไป
ไปเถอะพี่
อ้าว
ก็แค่นั้น
ไปเถอะ รู้เหนื่อยเดี๋ยวต้องมาตั้งเวที ไปเข้า
ต้องมาช่วยกูสิ
มาช่วยแล้วผมดูแลลูกเมีย
ดูแลทำไมเลยยามสี่ห้าคนดูได้
เป็นห่วงมันนะที่ผม
เป็นห่วงทำไมอ่ะ
มากับพี่ไม่ได้อะพี่พอจะไปนอนโรงแรมอย่างเดียวอะ
เอ้ากูต้องไปอาบน้ำโรงแรมดิ
ขันน่ะ
เอาคาซีมาทาปากดิ
มันไอ้มาเขาไม่ได้ทาปากพี่
แล้วทาอะไรอ่ะ
มึงก็รู้แกงถาม
เข้าไป
สวัสดีครับ ไปเข้าคุก
ยอมมันก็ข่มใจหาเลย
ไปเถอะพี่
กูไม่ไปอ่ะ
พูดกับผมดีๆก็ได้
ก็กูไม่ไปอ่ะ
ไปเถอะ
กูไม่ไป
ผมไหว้แล้วพี่
กูบอกกูไม่ไป
ไป เข้าคุก
กูไม่ไปไง
เฮ้ยมึงสู้มันสิไอ้ยุ่ง ตัวมึงใหญ่กว่ามันตั้งเยอะโอ้โหมันปั่นด้วย ปั่นด้วย
ถูกมากมึงปั่น
โอ้ยไอ้เลว
ละทีกู
ปั่นแล้วตีปั่นแล้วตีด้วย เลวที่สุด
เรียบร้อย
เฮ้ย ไอ้ผู้คุม มึงไอ้
ทำไม
ใจเย็น
มึงมาเปิดคุกดิ
มึงจะเปิดทำไมมึงก็อยู่ข้างในไปดิ
กูไม่เคยอยู่
มันเป็นยังไงเล่าอากาศ
กูขอไปนั่งนอกได้ไหม
ข้างในดีนั่งไป
มันอบอ้าวมันอบอ้าว
เอาไปลงไป
ไม่ใช่
เอาไปลงไปดูแลด้วย
ไม่เอาเว้ยเอาไปเลย เปิดที่เปิด
มึงจะบ้ามึงจะเปิดได้ยังไงเล่ามันในคุก มึงนักโทษมึงอย่าโวยวาย
มึงพูดไม่รู้เรื่องได้ไงวะ
พวกกู
เปิดคุกดิ
ฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวไปก่อน
รับเลขเก้า
ไปไหนเฮ้ยไปไหนไปไหน
ทำไม
มึงจะไปไหนขี้ขาด
เฮ้ย มึงว่าใครเนี่ย
โอ้โห พอจับกูเข้าคุกจะหนีเลย
มึงว่าใคร
มึงเนี่ยมันขี้ขาดตาขาววิ่งหนีหางจุกตูดเลย
โอ้โห
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
เอาให้ เอาให้
จะไปไหน
ไอ้
เข้าแล้ว
อยู่ไหมลิเกยังไม่เลิก
เขาก็ปวดเขี้ยวปวดยี่เขามั่ง
อ๋อ
เฮ้ยนี่
มึงได้ยินไหมเนี่ยเสาให้
เอาไง
มันว่ากูไอ้ขี้ขลาด
เฮ้ยมึงเงียบเถอะว่ะ
ถ้าพ่อมึงมาไม่ทันนะมึงก็ตายคามือกูไปแล้ว
โอ้โห พูดแล้วขึ้น
เก่งจริง
ไอ้
เฮ้ย
เอาไหมเอาไหมมึงเอาไหม
จริงเปิดคุกดีกว่าแล้วมาต่อยกับกูในคุกมา
มึงกับกูมึงกับกูก็ได้ไม่ต้องถึงเจ้านายกูหรอก
กูก็แหละ
ตัวไหนก็ได้เข้ามาหนึ่งตัว
โอ้โห
เฮ้ยไอ้เฮ้ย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 
มึงมันเก่งเกินคนแล้วอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กูให้เลยสองคนเลย หรือตัวไหนกล้าเข้ามาไอ้หมาตัวไหนกล้าเข้ามาเข้ามาเลย
เอาไงพาบาท
ไอ้ผู้คุมมันท้าขนาดนี้ระดับกูสนธยากูยอมไม่ได้
เอาไง ยอมไม่ได้
มึงเปิดประตูเดี๋ยวกูจะเข้าไปกระทืบมัน
เอาสิมึงเจอนายกูแน่
เปิดประตูคุกเหรอ เปิดประตูคุกเหรอกูจะเปิดเข้ามาเลย
มึงเจอเจ้านายกู นี่เจ้านายกูซะด้วย ไม่ได้ยอมใครง่ายๆหรอก นักเลงเว้ยนักเลงเก่า
เดี๋ยวไอ้น้อยน้อยปิดประตูปิดประตู
โอ้โห
ยังไง
เฮ้ยคุมนักโทษแดนเอด้วย
ไม่ได้พี่ปล่อยเขามาเอง
มันมายังไงอ่ะ
มึงดูแล้วโทษอย่าเดี๋ยวมามั่วแดงหมดแล้ว
มันมาช่วยพวกท่านกระทืบ
โอ้โห
พูดยังไง
ไปเห็นไหมเมื่อกี้
เลือดกบปาก